อีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนครับคือการล้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยปัญหาหนี้ของคนไทยไม่ใช่ปัญหาส่วนบุคคลอีกต่อไปครับนี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฉุดรั้งชีวิตประชาชนที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยไม่ให้เจริญเติบโตตลอด2ปีของการเป็นรัฐบาลเราได้ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้พักหนี้เกษตรกรแก้หนี้นอกระบบเติมสภาพคล่อง ไปถึงค้ำประกันสินเชื่อรวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพ เราช่วยประชาชนไปแล้ว6ล้านรายลดภาระหนี้ไปแล้ว4แสนล้านบาท และเราจะไม่ปล่อย ให้ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินแต่เพียงลำพัง พี่น้องประชาชนครับหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเราจะสานต่อนโยบายล้างหนี้ดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือหนี้นอกระบบ เราจะให้สินเชื่อรายละ 50,000 บาทดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีหลักประกันเพื่อให้ท่านไปปิดหนี้นอกระบบเพราะเรารู้ว่าหนี้นอกระบบมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือความรุนแรงมันคือการข่มขู่มันคือการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราต้องการคืนอิสรภาพจากความหวาดกลัว ให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียครับหนี้ NPL ทำให้รายได้ของท่านทั้งหมดกลายเป็นดอกเบี้ย NPL ทำให้ประชาชนขาดโอกาสประเทศติดหล่มจะดีหรือไม่ครับหากรัฐบาลของเพื่อไทย จะทำให้คนที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน 200,000 บาท จะสามารถจ่ายเพียงแค่ 10% หรือไม่เกิน 20,000 บาท แล้วปลดหนี้ของท่านออกไปได้นี่ไม่ใช่แค่การปลดหนี้ประชาชนนะครับแต่นี่คือการปลดล็อกประเทศในทางเศรษฐกิจกลุ่มที่3ครับ กลุ่มเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเผชิญกับความผันผวนทางด้านราคาเผชิญกับภาวะภัยธรรมชาติ พรรคเพื่อไทย เราเสนอตัวที่จะพักหนี้ให้พี่น้องเกษตรกรทั้งพักเงินต้นและพักดอกเบี้ย3ปีในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทเพื่อต่ออายุต่อลมหายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับกลุ่มที่4ครับ ผู้สูงอายุครับวัยเกษียณเราอยากให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมั่นคงผู้สูงอายุต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดการพึ่งพาลูกหลานทางด้านการเงินเราจะปลดหนี้เสียให้กับผู้สูงวัยในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทนี่คือการปลดหนี้เสียให้ผู้สูงอายุคืนความสุขในบั้นปลายให้กับคนไทยทุกคนครับกลุ่มสุดท้ายครับไม่พูดไม่ได้กลุ่มที่เป็นหนี้ดีครับลูกหนี้ดีนะครับ ชำระตรงจ่ายตรงครบทุกงวดคนเหล่านี้ควรได้รับรางวัลเช่นเดียวกันพรรคเพื่อไทย จะดำเนินการหากท่านผ่อนดีครบ1ปีเราจะจ่ายให้ฟรี1งวดสำหรับยอดเงินไม่เกิน 100,000 บาท